มาถึงมุมกีฬา นี่ โยนเหวี่ยงเข้าป่าไปมันก็จะมีที่รับเนาะ มันบูมเมอแรงเนาะ ข้างบ้านยายแมวนั่นนี่สนาม สนามอยู่ใกล้ๆบ้านยายแมวเห็นเด็กน้อยวัยรุ่นไปเล่นทุกวันโอ้ย กีฬาบ้านเขาน่ะเนาะ ยายแมวเห็นเขาโยนยายแมวก็ว่าคล้ายๆเล่นกีฬาห่วงยางบ้านเรานะ แต่อันนี้มันโยนเข้าไปในเป้าหมายมันจะมีตะแกรง รอรับอะเนาะ เขาเรียกว่าดิสมาเนีย มันคือ ชื่อ มิดแรงเก มิดรังเก Onko mitä oikein nimi sanoo? Maestro Premium ก็รุ่นเป็นรุ่นรุ่นไปเนาะ Maestro Dismania โอ้ย มิดแรงเจอร์ กีฬาของที่นี่ค่ะ เด็กๆเล่นกันโอ้ยเห็นเขาออกเหมือนออกกำลังกายนะ อยู่ในป่าเขาทำไว้ ป่าสนแล้วก็โยน โยนแบบสุดแรงเลยนะ สุดแรงแบบ โยนเหมือนเราเล่นห่วงยางอะ่ะ เนี่ย สะออนสะออนยายแมวมาเดินดูยายแมวก็เลยมาดูราคาว่ามันอันละเท่าไหร่ ไม่ถูกนะคะ อันละ7ละ8 11 12 14 21แพงสุด20กว่านะ แพงสุด โอ้บ่ธรรมดาเด้อของเล่นนี่ก็ได้เนาะ นี่แหละ วันนี้ยายแมวก็เลาะๆอยู่แถว หาดูไปนี่ นี่หญ้าเกียกโก นี่อุปกรณ์ ฮอกกี้ทั้งหลายนี่ดู ป๊าดบ่ธรรมดาเด้อค่ะเด้อ นี่แหละ ของจริงอยู่ทางนู้น ของจริงอยู่ทางนี้89 ยูโรนะ ราคานี่ หญ้าเกียกโกไม้ล่ะ นี่ ไม้เล่นในกีฬาสกีสเก็ต โอ๊ย ตายตายตายไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่ชี้ตรงเลขเฉยๆ <laughs> แพงมาก โอ้ นี่แหละค่ะ กีฬาทั้งหลายอยู่เลาะนี่ สะออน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 คัก